สวัสดีครับร้าน NADA Racing Shop นะครับวันนี้นะครับมาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับรถ VIOS GEN สอง นะครับสินค้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับไลลัฟไฮเทคนะครับพร้อมแถมฟรีน้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินนะครับและน้ำมันเกียร์อีกสามแกลลอนนะครับ และเปลี่ยนกรองอากาศด้วยนะครับผม ขั้นแรกนะครับเราทำการ คลายน็อตตัวถังน้ำมันเครื่องนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกก่อนนะครับผม นี่ครับผมหลังจากนั้นนะครับทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับนี่ครับผม และขันน็อตปิดตัวถังน้ำมันเครื่องให้แน่นนะครับและเทน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับไลลัฟไฮเทคนะครับแกลลอนสีม่วงนะครับเหมาะกับรถซิ่งโดยเฉพาะเลยนะครับผม เช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับต่อมาก็เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ นี่ครับ และเริ่มถ่ายน้ำมันเกียร์กันเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับจะใช้น้ำมันเกียร์อยู่ประมาณสามลิตรกว่าๆนะครับผม ถ่ายออกจนหมดนะครับและเริ่มเทน้ำมันเกียร์กันเลยนะครับตัวนี้ครับ เอ ที เอฟ Top Tech หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอันนี้ครับเป็นสำหรับเกียร์ออโต้โดยเฉพาะเลยนะครับผม ตัวนี้จะใช้อยู่ประมาณสามลิตรกว่าๆนะครับและหลังจากนั้นนะครับเช็คระดับน้ำมันเกียร์ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับผมและแถมฟรีนะครับน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับตอนนี้ สามารถเติมผสมไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้เลยนะครับผมสามารถเติมผสมไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงได้เลยนะครับและทำความสะอาดห้องเครื่องให้ครับเสร็จเรียบร้อยครับสนใจถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน NADA Racing Shop นะครับสามารถติดต่อได้ตามที่เบอร์ด้านล่างหรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ